กอดหน่อยกอดหน่อยอุ้มหน่อยเอ้า
มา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 
ใจลูกหักว่าได้
ตกหลังครับ ไปไป
ไอ้แต่มัน
คิดถึงไหม น้องเอส น้องเอสคิดถึงไหม
น่าสวัสดีค่ะ
อะไร คิดถึงพ่อไหม อ่ะ คิดถึงมากไหม จุ๊บจุ๊บก่อน ให้พ่อจุ๊บ โอ้ครับครับ สวัสดีครับเอา เอาถ่ายด้วยกัน
รถจอดอยู่ชั้น7เด้อค่ะบ่มีหม้องจอด
เจ็ด
แม่นค่ะ
น้องมาฝากด้วย
ไอ้น้องมาฝากด้วย
นี่ไง อันนี้น้องอะไร นี่จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เอ
คิดถึงไหม
อ
คิดถึงมากไหม น้องพลอย
น้องพลอยคิดถึงไหม
น้องพลอยคิดถึงไหม
คิดถึงคิดถึงมากไหม คิดถึงมากเหรอ
โอ้โห
โอ้โห คนหนาหอมแก้มเขา
กลับมาเร็วกว่าตอนไป
ใช่
จาก ฟุกุโอกะมาที่ดอนไอสุวรรณภูมิ 4 ชั่วโมงกับอีก45
สุวรรณภูมิ
นาทีนะครับ แล้วก็ บินต่อมาที่ขอนแก่นอีก1 ชั่วโมงนะครับ
พอมันต้องขึ้นฟัง
ถึง
แต่ที่นี่ไม่ใช่เลยนะ
เนาะ ชั้น 7
ถือของชุดไหม
อ่ะ เดี๋ยวพ่อถือ
บินไปแล้วเหรอ
เดินทาง โอเคนะ
โอเคไหม
safe safe flight
เซฟไฟ
<laughs> safe flight
บอกให้พลอยหนูกลับบ้านก่อนนะ
กลับมา